ด้วยเร็วๆอากรีดด้วยเร็ว อากรีดด้วยกรีดกรีดกรีดเร็ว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 
เอา เอา
กรีดกรีดกรีด กรีดอ่ะเสียงดังๆเร็วๆเสียงดังๆเร็วๆเหมือนเมื่อเช้าเร็วๆเมื่อเช้าร้องแบบไหน อ๋อเหรอ อ๋อเหรอใครเนี่ย
จึ๊บจึ๊บ
อ๋อเหรอ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
อ๋อ อ่ะเงยหน้าขึ้นหน่อยอ่ะเงยหน้าขึ้นหน่อยเร็วๆ อ่า อ่า
เอาก็นิ่งแท้
ไม่ชอบละหนูไม่ชอบเลย
ตู้
หันหน้ามาหาแม่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แล้วทำไมไม่กินอ่ะ ทำไมหนูไม่กินอ่ะหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางข้างนอกมานี่นี่โทรศัพท์พ่อได้
ตึงตึงตึง
ได้
ตึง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 
ดูทำไมหน้าบูดจังอ่ะ <laughs> อุ้ยไม่ถ่าย